GIT World's Jewelry Design Award สองพันยี่สิบสาม การประกวดออกแบบอัญมณีและเครื่องประดับระดับนานาชาติ ซึ่งประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และยังคงได้รับการตอบรับจากนักออกแบบทั้งไทยและต่างชาติ ส่งผลงานเข้าประกวด สำหรับในปีนี้มีผลงานมากกว่า เจ็ดร้อย ชิ้นค่ะ สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ GIT จัดขึ้นต่อเนื่องปีที่ สิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด Glitter and Glow The Brilliant Way of Gold Shine หรือเครื่องประดับที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสีทองอร่ามกับประกายระยิบระยับของอัญมณีหลากชนิด ซึ่งในรอบสุดท้ายเหลือแบบวาดที่มีคะแนนสูงสุด สี่ แบบวาด จากที่ผ่านการพิจารณาในรอบแรก สามสิบ ผลงาน โดยได้นำไปผลิตเป็นเครื่องประดับมาแสดงให้ชม ผ่านนางแบบในรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งมีเงินรางวัลรวมกว่า เจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐ พร้อมโล่รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และภายในงานยังได้จัดแสดงผลงานการออกแบบที่เข้ารอบทั้ง สามสิบ ผลงานด้วยนางนันทวรรณสกุลตนาค ประธานกรรมการสถาบัน GIT มอบเงินรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวดในครั้งนี้ เป็นนักออกแบบชาวไทย คุณสิริชัยบุญประเทือง กับผลงานชื่อช่วงเวลาดั่งทองมนต์สะกด นำเสนอแสงสีทองยามเช้า ประกายระยิบระยับจากอัญมณีหลากสี รับเงินรางวัล สามพัน ดอลลาร์สหรัฐ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเป็นของนักออกแบบชาวไทยเช่นกัน จากผลงานชื่อลาย นำเสนอเฉดสีทอง รูปทรงเลขาคณิตทรงสามเหลี่ยม รับเงิน สองพัน ดอลลาร์สหรัฐ โดยปีนี้มีรางวัล GIT Popular Design Award ได้แก่ผลงานชื่อใบตองของนักออกแบบชาวไทย ด้วยคะแนนโหวต สามแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสอง คะแนน จากผู้ร่วมโหวตทั่วทุกมุมโลกกว่า หกแสน คะแนน ได้รับเงินรางวัล ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ นายสุเมธประสงค์พงษ์ชัย ผู้อำนวยการสถาบัน GIT กล่าวว่าเป็นโอกาสสำคัญให้ทั่วโลกได้เห็นถึงศักยภาพของนักออกแบบไทย และยังได้เห็นถึงเทรนด์ในการออกแบบจากทั่วทุกมุมโลกที่น่าสนใจ สามารถนำมาปรับใช้เป็นแนวทางสำหรับนักออกแบบได้ด้วย ซึ่งปีนี้มีนักออกแบบต่างชาติส่งชิ้นงานเข้าร่วมประกวดมากถึง สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ชิ้นงานจาก สามสิบ ประเทศ และจากไทย สองร้อยเจ็ดสิบสาม ชิ้นงาน เป็นเวทีในการพัฒนาฝีมือนักออกแบบสู่มาตรฐานระดับโลก สร้างความเข้มแข็งให้อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทย และเปลี่ยนประเทศไทยจากประเทศผู้รับจ้างผลิต เป็นประเทศที่สามารถสร้างแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับระดับโลก ตอกย้ำการเป็นประเทศผู้ผลิตและผู้ค้าอัญมณีและเครื่องประดับที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกค่ะ
จะเห็นว่าปีนี้เนี่ย ผลงานที่ส่งเข้ามา จะบอกได้ว่าสวยงามมากนะครับก็เป็นที่หนักใจของกรรมการ แต่วัตถุประสงค์ของการจัดงานเนี่ยก็คือเราต้องการเปิดโอกาสให้นักออกแบบ หรือคนที่สนใจเนี่ยได้เข้ามาแสดงศักยภาพมีเวที แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเนื่องจากเป็นการประกวดนานาชาตินะครับ เราก็เลย อยากจะให้ผู้ประกอบการทั้ง เอส เอ็ม อี ทั้งผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยเข้ามาดูเทรนด์นะครับที่มาจากในแต่ละประเทศ บางประเทศเนี่ยนักออกแบบหลายสิบท่านส่งเข้ามาเนี่ย เราจากการที่เข้ามาดูเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าธีมในแต่ละประเทศจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน แล้วก็นักออกแบบในประเทศนั้นๆเนี่ยแบบที่เข้ามาเนี่ยจะคล้ายๆกัน มันจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการอย่างมากเลยในการที่จะมาพัฒนาดีไซน์หรือเทรนด์ต่างๆ ให้เหมาะกับประเทศเหล่านั้นนะครับ ถ้าประเทศพวกนั้นเนี่ยเป็นเป็นคู่ค้าเนี่ยอย่างน้อย ท่านก็จะเข้ามาได้เห็นรูปแบบได้เห็นเทรนด์ในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เข้าไปตอบสนองเข้าไปขายในประเทศนั้นๆนะครับ ก็อุตสาหกรรมตัวนี้เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญมากสำหรับประเทศไทย ปีหนึ่งเนี่ยเราส่งออกเนี่ยเป็น ต่อเนื่องกันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ เราอยู่อันดับสามรองจากรถยนต์กับ ชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์นะครับ สองอุตสาหกรรมแรกเนี่ยเราจะเห็นชัดว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นการลงทุนจากต่างประเทศ แต่อุตสาหกรรมจิวเวลรี่กับเครื่องประดับเนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมที่สงวนไว้สำหรับคนไทย นะครับอาชีพเจียพลอยโกนพลอยต่างๆเนี่ยเป็นอาชีพสงวน วันนี้เนี่ยการ การส่งออกแล้วก็มูลค่าที่สร้างขึ้นมาปีหนึ่ง ถ้าหักทองคำออกนะครับปีหนึ่งประมาณ สามแสนล้านเนี่ยเป็นเม็ดเงินที่เกิดจากฝีมือคนไทยล้วนๆเลยนะครับ
สำหรับสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับเป็นสินค้าส่งออกอันดับที่ สาม มีสัดส่วน ห้าจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าส่งออกทั้งหมดของไทย โดยในช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือในช่วงเดือนมกราคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แม้ยังหดตัว สิบห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากทองคำไม่ขึ้นรูปจะพบว่าการส่งออกสินค้าอัญมณีและเครื่องประดับที่แท้จริง มีมูลค่ากว่า สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเพิ่มขึ้นถึง เก้าจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ